สวัสดียามบ่ายๆนะครับพี่น้องพอดีแวะมาเอาเพนียด ที่สั่งไว้นะครับกับอาจารย์ทูลนะครับผม เป็นเพนียดเสียนะครับผมใบนี้สั่งพิเศษหน่อย เป็นก้านลานครับพี่น้อง ก้านลานนะครับผม ใบนี้ เขาจะเอาไปสนามหน้าเนี่ยครับนับ กระชับมิตรครั้งที่3นะครับ อาทิตย์หน้าครับผมเนี่ยใบนี้ อาทิตย์หน้าครับผม ได้เทสแน่นอน เพนียดเสียครับผม นี่ครับ ให้ผมเป็นพิเศษครับ ก็ นี่ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับใบนี้ก็ สวยครับสวยครับ อาจารย์ทุนเปิดไว้เท่าไหร่นะอาจารย์ทุนพันเท่าไหร่นะ
1,500
1,700ครับพี่น้อง1,700 1,700ไม่รวมส่งนะครับเพนียดเสียนะครับ1,700นี่ครับเนี่ย 1,700 1,700เดี๋ยวจะให้ดูลายใกล้ๆครับใกล้ๆชัดๆ
1,700 เอ้ย จะเอาไปให้ดู
ลายนะครับพี่น้องก็จะประมาณนี้ครับ ทรงดอกบัวนะครับพี่น้องดอกบัวตูมดอกบัวตูม ทรงที่ ช่าง ทำประจำนะครับใบทรงดอกบัวตูมดูง่ายดูสบายตาครับทรง ลายก็แบบนี้ครับ ลายคอนนี้เดี๋ยวผมต้องไป เปลี่ยนใหม่ครับผมมีคอนอยู่แล้วอันนี้เอาใส่ไว้ ทำคลิปเป็นคอนไม้แจงครับพี่น้อง เป็นคอนไม้แจง นี่ครับเป็นค่ายนกค่ายใหญ่ครับ นี่นกอาจารย์ทุนแต่ละตัวครับพี่น้อง ส่วนมากจะคู่คนทุกตัวครับอยู่เนี้ย นี่ก็เป็นชวา อันนี้ก็เป็นสปรินเตอร์ครับนกต่อตัวหลัก
น้องหนูเองพ่อบอก
ใช่ไหม
ใช่
มัน
น้องหนูเอง
คูดิคูดิทำให้มันคูไหมดูสิ เอาไปใกล้ๆมันคูไหม ทำไมมันไม่คูนกหนูอ่ะไปใกล้สิ
หนูยังไม่เก่งเลย
เงาหนูยังไม่เก่งอ๋อหนูยังไม่เก่งใช่ไหม
หนูเตี้ยอยู่เลย
อ๋อครับผมนี่ก็เป็นลูกนกน่าจะเป็น ตัวไหนไม่รู้ครับพี่น้องตัวนี้
ของพ่อ
อันนี้ก็เป็นลูกนี่ก็เป็นลูก
ของแม่
อันนี้ของแม่ใช่ไหมอันนี้เป็นของผมที่ให้มาครับ นี่ ลูกนกผมที่ให้
ของเพื่อน
ของเพื่อนนี่ของเพื่อนพ่อเหรอ
นะ
นี่ครับลูกนกที่ผมให้มา
ไม่ใช่ ของเพื่อนพ่อ
นี่ครับ
ของพ่อโบนั่นแหละไม่ต้องถามมากหรอก
อาจารย์ทุนชอบครับหน้าขาวๆแบบนี้ ชอบหน้าด่าง
ทำไมไม่เริ่มจากอันนี้
กำลังเริ่มคันแล้วครับน่าจะเป็นตัวผู้อยู่มั้งเนี่ย แต่ก็50-50 มันบ่ ลอยเลยมันบ่ นี่ครับ
เอา
นี่กระดิกปีกแล้วเริ่มกระดิกปีกแล้ว นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง
ผู้ร้อยเลยครับ
อันนี้ก็ อาจารย์ทุนก็ไม่ได้ออกตัวครับทีมงานอาจารย์แอดอาจารย์ขวัญก็เห็นไปคลอง7คลอง8กันอยู่ครับพี่น้อง อันนั้นก็ไม่รู้อะไรครับขาวๆนะครับพี่น้อง
พ่อเปิดแท็กซี่ดิ
ขาวๆมาจากไหนไม่รู้มือปืน
เดี๋ยวดิ
นั้นมือปืนตัวนั้นหน้าขาว มือปืนมือปืนนี่ครับ อันนี้น้องชายเจ้าหลีเลยนะพี่น้องเนี่ยน้องชายเลยนะเนี่ย แม่เดียวกันด้วย นี่ ครับผมคลิป คง ต้องขอจบ ให้กับอาจารย์ทูลก่อนถ่ายมากไม่ได้เดี๋ยวตัวลิขสิทธิ์ครับผม
ไทยบ้าน
<laughs> ถ่ายมากไม่ได้ครับพี่น้องเนี่ยเห็นข้างๆพอ นี่ครับ
จับดิ
อาจารย์
โอ้ยังแบบหนึ่งอยู่เอ้าครับผมคลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองสวัสดีครับ
อาจารย์